คลิปนี้พาพี่น้องมาชมการเจาะบาดาลแบบบ้านๆครับ กดติดตามช่องแบบบ้านๆให้นำด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ช่างเสาครับ
ช่างเสา
แม่นว่ะมาแต่บ้าน
ช่างเสามาแต่ไสครับอยู่บ้านใดเนาะครับ
โอ้ยอยู่เดชอุดมพุ่นล่ะครับอำเภอเดชครับ
อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นครับ
โอ้มาเจาะบาดาลไกลไปนี่บ่ครับฮอดอำนาจเจริญนี่บ่ครับ
ทั่วภาคอีสานนี่แหละครับ ไปเบิดทุกจังหวัด
อ๋อคือขอแต่ว่าใครต้องการก็ไปทั่วเลย
แม่น ถ้ามีผู้จ้างหม่องเจาะได้เด้อล่ะ
ครับ
<laughs>
ประสบการณ์ในการเจาะบาดาลนี่ดนหรือบ่ครับประสบการณ์นี่
การสิบกว่าปีนี่แหละครับในโค้งที่สองล่ะ
เปลี่ยนโค้งใหม่นี่บ่ครับ
แม่นแม่นครับ
โอ้บ่ธรรมดาประสบการณ์หลาย
ตัวตัวนี้โค้งที่สองล่ะครับ
คือคนที่เขาบ่ฮู้เรื่องเจาะบาดาลนี่สิฮู้จั่งใดครับว่าหม้องใดสิมีน้ำบ่มีน้ำนี่
โอ้ตัวนี้มันก็ได้เจาะเบิ่งล่ะครับ แต่ละพื้นที่มันกันลางหม่องมันก็เป็นบ่อทรายก็มีเด้โซนลางหม่องก็เป็นดินเหนียวดินหยังไปเฮาเฮาแทงมันก็จังสิฮู้นะ
อ๋อมันจะมีอุปกรณ์ในการแทงบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้เสียดายครับพี่น้องมื้อมื้อนี้มาบ่ทันเพิ่นเพิ่นเฮ็ดแล้วก่อนมาทันตอนเพิ่นเอิ้นเป่าน้ำบ่ครับเมื่อกี้ที่เอิ้นหยังครับ
ครับครับเป่าน้ำ
ไล่ไล่น้ำเนาะ
แม่นแม่นครับ
คือตอนที่ไล่น้ำนั่นคือเจาะเรียบร้อยบ่ครับตอนนั้น
เจาะแล้วครับเจาะแล้วแถวนี้มันเจาะบ่ได้เลิกครับเจาะเลิกก็บ่ได้มันเข้ม
โอ
ถ้าเจาะเลิกก็ใช้บ่ได้
้
มันก็แล้วแต่หน้างานนะ
อ๋อถ้าเจาะเลิกหลายมันก็เข้ม
แม่น
ครับแล้วอันที่น้ำพุ่งเมื่อกี้ที่ไล่น้ำนะครับที่เป่าน้ำนั่นพุ่งขึ้นสูงกว่านี้ก็ก็มีเห็นบ่ครับ
มีแล้วครับแห้งกว่านี้ก็มี
มันมันมันขึ้นอยู่กับพื้นที่หรือว่าขึ้นอยู่กับหยังครับ
ก็แล้วแต่พื้นที่มันครับพื้นแต่น้ำน้ำมันแล้วพื้นที่มัน
ครับ
ถ้าน้ำมันแห้งพื้นที่ลางเที่ยก็บ่เลิกก็ใช้ได้แบบนี้ก็ใช้ได้นี่
โอ้พอเป่าน้ำมันก็ขึ้นพุ่งขึ้นสูงบ่ครับ
แม่น
แล้วท่อหู้นี่หู้มาตรฐานเลยบ่ครับอันท่อท่อนี่ครับหรือหรือว่าแล้วแต่ผู้ใดต้องการว่าจะได้
โอ้จะได้สี่นิ้วห้านิ้วก็ได้ครับ
หู้น้อยหู้ใหญ่ ซ้ำนี่จักนิ้วครับตัวที่เฮ็ด
ตัวนี้ห้าครับ
อ๋อตัวนี้ห้านิ้ว
ห้านิ้วนี่ลงสมมติได้เบิดคุโตนะถ้าน้ำได้นะ
อ๋อ ครับ
ถ้าส่วนใดน้ำแห้งก็ลงได้ตัวน้อยตัวใหญ่ลงได้เบิด
อ๋อน้ำที่มันขุ่นๆนี่ใช้เวลาโดนบ่ครับไอ้มันจั่งสิใสให้นี่ครับ
แถวนี้มันดานแดงครับ มันก็สิเปิดไว้หลายชั่วโมงครับยังใส
อ๋อมันมันเกี่ยวกับพื้นที่ของ
แม่นแม่นเพราะว่าดานมันแดงแห้งอะนะ
อ๋อ
ดานดานที่เขาเจาะลงไปนี่มันแดง
อ๋อต้องใช้เวลาโดนจักหน่อยกว่าสิใส
แม่นแม่นเปิดไปเป็นชั่วโมงแล้วครับ
ครับโอ้แล้วที่ไปเจาะมานี่มีบ่ครับหม้องที่มันมันบ่มีน้ำนี่ครับ
บ่มีแล้วครับ หลายอยู่ หมองบ่ได้ก็มีคือกันแหละครับ
โอ้
ลางหม้องมันก็เจาะลงไปสี่สิบห้าสิบเมตรบ่มีน้ำพอหยดก็มี
ไอ้รถคันน้อยๆสินั่นเจาะได้เลิกจักเม็ดครับนี่
ก็สิห้าหกสิบนี่แหละครับ
นี่บ่ครับสุด สุดพวกท่อเหล็กเบิดนี่บ่ครับ
แม่นแม่นครับตัวนี้ก็
เหล็กเส้นหนึ่งมันมันจักเม็ดครับนี่
สามเมตรครับ
เหล็กเส้นละสามเม็ด
แม่นบ่อทรายก็เจาะได้แล้วครับถ้าต้องการ
ใส่ บ่อทราย
แม่น
ครับผู้ต้องการก็
บ่อทรายแบบใส่ท่อสกรีนน่ะ
เจาะบ่อทราย ครับ
มันสิมีอีกแบบหนึ่งเลยเป็นบ่อทรายใส่สกรีนท่อลงเจาะลงซ้ำได้ก็ลงท่อซ้ำนั่น
อ๋อบ่อทรายก็เจาะได้เนาะ
แม่นใส่หินกรวดใส่อะไรแบบของกรมทรัพย์เขาเฮ็ดนี่นะ
อ๋อครับไอ้เจาะเทื่อนึงนี่ใช้เวลาโดนบ่ครับในในการเจาะน้ำบาดาลนี่ครับ
โอ้ก็แล้วแต่พื้นที่ครับลางหม้องก็เป็นมื้อลางหม้องก็สองสามชั่วโมง
โอ้
แล้วแล้วแต่บ่อมันแล้วแต่พื้นที่
แล้วแต่พื้นที่เนาะครับ
แม่น
เอ๊ะสุดท้ายนี่อยากให้ฝากเบอร์โทรไว้นะครับเผื่อผู้ใดสนใจอยากเจาะบาดาลน้ำมันนะครับ
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เจ็ดห้าหกหนึ่งครับ
เจ็ดห้าหกหนึ่ง
ครับ
รับเจาะบาดาลทั่วราชอาณาจักร
ทั่ว อาณาจักรนี่แหละครับ
ครับ
หมองได้มันจอได้
มึงก็ตัวไหนเนาะ
<laughs> ราคาก็มาตรฐานแหละครับซ้ำเขาจอนี่ละ
แล้วก็ ครับผม
คุยกันได้ครับ
ก็จังโทรมาปรึกษากันก่อนเนาะครับเนาะโทรคุยก่อนเนาะ
ครับครับครับว่าอยู่เขตใดนะ
อ๋อครับผม
ครับ
อ่าขอบคุณหลายครับผมครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปช่องแบบบ้านๆครับขอบคุณครับ